สวัสดีค่ะ พัชรพรรณ จำปา Ads หนึ่งห้าหนึ่ง JOB สี่ รหัสนักศึกษา ห้าสามศูนย์ศูนย์ห้าแปดหก ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องขั้นลำดับของธุรกิจและสินค้านะคะ เอ่อ ในขั้นแรกคือขั้นแนะนำนะคะ สินค้าที่อยู่ในข่ายของขั้นแนะนำก็คงจะเป็น iPad ค่ะ วันนี้จะพูดถึง iPad อุปกรณ์ไฮเทคนะคะ ของบริษัท Apple เพราะช่วงนี้นะคะ สินค้า iPad ยังไม่เป็นที่รู้จักของคนสักเท่าไหร่นะ จึงให้มีการแนะนำสินค้านี้ตามช็อปแล้วก็ตามช็อปของบริษัท Apple นะคะ มากมายเลยทีเดียว แล้วก็และเนื่องจาก iPad เนี่ยเป็นสินค้าใหม่ เออยังไม่ค่อยมีบุคคลรู้จักเท่าไหร่ เลยทำให้มียอดขายและกำไรที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นอย่างช้าๆค่ะ เออเพราะเขากำลังพัฒนาตัวเองเข้าสู่ขั้นต่อไปคือขั้นเจริญเติบโตค่ะ ส่วนการโฆษณาของ iPad นะคะ มันเป็นสินค้าที่ยังไม่มีคนรู้จัก ก็เลยส่งผลให้ต้องมีการโฆษณาที่มากๆ เพื่อเป็นการกระจายให้ทั่วถึงถึงกลุ่มลูกค้านะคะ แล้วก็ให้เป็นที่จดจำกับทุกคน โดยใช้สื่อทุกสื่อในการโฆษณาเลย ส่วนในลำดับที่สองก็คือขั้นเจริญเติบโตนะคะ ธุรกิจหรือสินค้าที่เข้าขั้นนี้ก็น่าจะเป็นเออเครื่องสำอางสัญชาติเกาหลียี่ห้ออีตูดี้นะคะ เพราะตอนนี้สินค้าเครื่องสำอางอีตูดี้เป็นที่นิยมของสาวไทยสไตล์เกาหลีกันมากทีเดียว เนื่องจากตอนนี้นะคะ กระแสเกาหลีกำลังมาตีตลาดในบ้านเราค่ะ เลยทำให้เครื่องสำอางอีตูดี้เนี่ย มียอดขายและกำไรที่สูงนะคะ แถมยังมีแนวโน้มว่าจะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ จึงทำให้ธุรกิจอื่นเนี่ยอยากมีส่วนร่วมในการมาแบ่งส่วนทางตลาดไปนะคะ ก็อย่างเช่นเครื่องสำอางไทยหลาย ๆ ยี่ห้อที่พยายามทำเครื่องสำอางของตัวเองออกมาในสไตล์เกาหลีนะคะ เอ่อและแต่ยังไงนะคะอีตูดี้นะคะ ก็ยังเป็นเครื่องสำอางที่เป็นผู้นำค่ะ เพราะว่าเขามีคุณภาพที่ดี แล้วก็การโฆษณาที่ไม่เกินจริงค่ะ แล้วก็ขั้นที่สามนะคะ คือขั้นเจริญโตเต็มที่แล้วก็ธุรกิจกำลังอิ่มตัวนะคะ สินค้าที่เราจะพูดว่าธุรกิจอิ่มตัวเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นชาเขียวค่ะ เครื่องดื่มชาเขียวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีมากมายหลายยี่ห้อทีเดียวแต่เราจะไม่พูดนะคะว่า ว่าวันนี้เราจะเอายี่ห้อไหน ชาเขียวนะคะ เคยเป็นเครื่องดื่มที่บูมมากในระยะแรกค่ะทำให้เครื่องดื่มชาเขียวนี้มีมากมายหลายยี่ห้อเลยจนล้นตลาด จนในระยะหนึ่งเนี่ยค่ะ สินค้านี้ เอ่อไม่มีไม่มียอดขายที่กระตุ้นเลย ก็เริ่มช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะคะทำให้การขาดทุนเริ่มมีขึ้น เออเจ้าของธุรกิจจึงมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็เลยหาทางปรับปรุงสินค้าของตัวเองนะคะ แต่ก็ยังไม่ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรค่ะ สี่ขั้นสุดท้ายเลยก็คือขั้นตกต่ำนะคะ สินค้าที่จะพูดในขั้นนี้ก็คงเห็นก็คงเป็นที่ทุกคนอาจจะลืมเลือนกันไปบ้างนั่นก็คือผงซักฟอกยี่ห้อแฟบค่ะ ก็แฟบนะคะเคยเป็นผงซักฟอกที่พีคที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งค่ะ แต่ตอนนี้เออได้มียี่ห้อของผงซักฟอกมากมายเลยทีเดียวทำให้แฟบแฟบเนี่ยเป็นที่ลืมเลือนของทุกคนไป คือกำไรของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ไม่ไม่ค่อยเจริญเติบโตสักเท่าไหร่นะคะ เลยส่งผลให้แฟบเนี่ยขาดทุนอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ ยอดขายถ้าถ้ายอดขายของแฟบเนี่ยยังเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้ธุรกิจของเขาต้องปิดตัวลงค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ